เรียกว่าผักตบชวานะครับ ถ้าปล่อยไว้นานๆเนี่ยนะครับ มันก็จะ ขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้
ไกลๆหน่อยไม่มันมันมันจะสร้างปัญหา
เป็น สร้างปัญหาในวันหน้าเนาะนะครับ ก็เป็นการ จัดการปัญหาแบบ อธรรมปราบอธรรมเนาะใช้ธรรมชาตินะครับ มามาทำตรงนี้นะครับ ซึ่ง ใช้เวลาประมาณกี่เดือนเนี่ยที่ที่เราเราเอาทำมากองไว้เงี้ยครับ
ใช้ระยะประมาณสามเดือน
สามเดือน
ใจใจงานได้
อ๋อครับ ไม่ต้องกลับเนาะ
ไม่ต้องกลับ
อ๋อครับ ก็เป็น เป็นการทำปุ๋ยหมักแบบไม่กลับกองนะครับซึ่ง
ไม่ใช่ปลาไหลนะคะ
ประมาณสอง
อ่ะเอาไปเลยใส่เลย ยก
นะ อันนี้เก็บผักตบมันไปหน่อยหรือไปตักขี้งัวขี้ควายเลย <laughs> เตรียมกันจะดีไปแล้ว สุดยอดเลย
วันนี้ไปหยอบ
อันนี้ก็
เนี่ยวันนั้นน่ะ
เนี่ยอันนี้คือสาม
อันนี้เดี๋ยวมันจะไปทางไหนเนี่ย
ฮะ
ทางนี้
เรียบร้อยละ
ที่อันแม่มจะได้ปล่อยควายเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยได้แล้วเนาะ
อ่าเดี๋ยวก็ปล่อยได้แล้วแม่ เดี๋ยวเดี๋ยวอันก่อนปิดคลิป เปิ่นไล่ไปท่านกับปล่อยออกได้ละ อ่าเตรียมตัวปล่อยเลยแม่
คนเนี้ยวันนั้นก็อยู่แล้วนี่เนาะ
เดี๋ยวล้อล้อเปิ่นเดินก่ายก่ายตาท่านกับปล่อยได้เลยนะแม่เนอะ อ่า หมูกองเปิ่นกำลังไล่สดเดินไป
กิจกรรม ทั้งหมดนะครับที่ ได้พาท่านผู้ชมได้มาชมนะครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ในกิจกรรมของหมู่บ้านควายนะครับซึ่ง กิจกรรมทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นการบูรณาการความร่วมมือนะครับ ของทุกภาคส่วนนะครับภาคีเจ็ดภาคีที่ได้ร่วมกันขับเคลื่อนนะครับภายใต้โครงการอำเภอบำบัดทุกข์บำรุงสุขแบบบูรณาการอย่างยั่งยืนนะครับ โครงการรวมพลังแผ่นดินแม่ใจรักดินนะครับ ที่ได้ดำเนินการในปีนี้นะครับแล้วก็เพื่อที่จะให้ พี่น้องนะครับชาวอำเภอแม่ใจนะครับได้มี คุณภาพชีวิต ที่ดีนะครับและมีความสุขนะครับภายใต้สโลแกนที่ เรา ร่วมกันคิดขึ้นมานะครับก็คือ รักแม่ใจสร้างแม่ใจไปด้วยกันอย่างยั่งยืนนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชม พวกเราก็ขออำลาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ครับ
พี่น้อง
ไม่นะ
อ่ะเดี๋ยว ไปตามมา ตามก่อน
เรียบร้อยนะครับเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็น เข้าไหมเข้าไหมเสียงเข้าไหม
อ่ะ อ่อนไว้แล้ว ออกเลยเหรอออกเลยเนาะ
โอ้โหเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันออกเลยนะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวมันจะสนุกเหมือนกัน
เปิ้นกำลังจะปล่อยควายไปอันออกไปไล่ตรงนั้นได้ก็ได้นะครับ
คนในบ่พอ
พอแล้วครับ
พอเอาแล้ว เป็นคนจบแล้ว
โอเคอ่า
อันนี้มันแบบได้ใจแล้วเครื่องความเครื่องผมความร้อนขึ้น
โอเคครับตอนนี้ไล่ ในส่วนกล้องที่สองเรียบร้อยนะครับน้องหมอครับเนาะโอ้โหสุดยอดครับ <laughs> วันนี้แม่ใจเฮารวมไม้รวมมือกันนะครับปีเส้น ในเรื่องของพื้นที่ ตัวอย่างที่จะประสบความสำเร็จ ในเรื่องของการอันทำโครงการอำเภอน้ำร่องครับ อ่าตอนนี้จุดที่สามก็คงจะส่งสัญญาณไปตีอันโคกหนองนาของแม่หลวงประภา นะ อืม นี่ครับเดี๋ยวเรามาดูครับ แม่หลวงประภาแก้วเปิ่นก็อันเป็นจุด ที่อันโคกหนองนาอ่าก็เป็นแห่งหนึ่งพื้นที่ อ่าควายอยากกินน้ำกินหญ้าแล้วปล่อยออกได้แล้วครับ <laughs> ได้แล้วครับ <laughs> อ่ามาได้ไล่สดก็เป็นอย่างครับเฮามาไล่เกือบสดเดี๋ยวมาถ่ายดูบรรยากาศการปล่อยควายสักน้อยนะตอนนี้สัญญาณได้ถูกส่งไปในกล้องที่สามแล้วนะฮะ อ่านี่ แต่ก็ได้ไล่สดในเรื่องของการถ่ายเข้ามาในผามควายนี่ละหันควายละ สุดยอดครับนี่ และนี่ก็คือ อ่าการปล่อยควายออก คอกคอกควายนี่เป็นเรียกว่าอย่างก็อัน เป็นผามหรือเป็นอย่างก็บ่ คอกควายเนี่ยเนาะ คอกคอกควาย มาดูครับการปล่อยตัวควายออกมาแล้วอ่ะ มาเลยครับผมไปยืนตั้งหน้าเดี๋ยวมันจะมาออก อ่านี่การ นี่ครับวิถีชีวิตชาวบ้านของอำเภอแม่ใจครับ ทุกวันทุกเจ้านะจริงๆแล้วปกติช่วงเจ้านี่จะมีการปล่อยควายออกคอก เพื่อให้มันไปหากิน ในหนองนะฮะ แล้วก็ แรงๆมันก็จะกลับมาถ้าตัวไหนกินบะอิ่มก็กลับมากินหญ้ากินฟางที่อัน เจ้าของเพิ่นเตรียมไว้ให้นะฮะแต่ จะได้ก็ต้องให้ควายออกกำลังกายนะฮะต้องไปเดินเล่นเพื่อบ่ให้มันเครียดจนเกินไปนะฮะแล้วก็ไปเสาะกินตามธรรมชาติ นี่เป็นวิถีชีวิตนะฮะ วันนี้มันก็คงจะงงนะว่าทำไมปล่อยมันจ้านะฮะ นี่ฮะ จริงๆแล้วจำนวนควาย เยอะมากครับในหมู่บ้านควาย นะครับกันไว้บางส่วนนี่ครับไว้ให้ท่านผู้ชมได้หันตัว
ควายควายร้องเพลงด้วยก็ เราชาวนาอยู่กับควาย
<laughs> เพื่อห้องคือจบป่ะ โอเคครับผมก็ อ่ะ สำหรับ คลิปนี้ก็คงจะต้องจบตัวอีกก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวถ้ามีอย่างมา อัปเดตคืบหน้าแหมก็ถ้ามีอย่าง ต้องอัปเดตก็เดี๋ยวผมจะเก็บบรรยากาศมาให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันนำกันนะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ
อีเท้ามันจ้าแล้ว
ภารกิจเรียบร้อยนะวะเนาะ สุดยอดขอบคุณจัดนะครับ
แล้วนางเอกนางเอกที่ศิลาไปทางไหนตะเกีย
เพราะ
ไปหลักงามครับ
เออเกีย
<laughs>
ผมมีใครไปกวาดอันนี้เลยอ่ะ
อ่า
กวาดเกีย
พิดคิวไว้หน่อยนะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตให้ผอช่วยปิดคลิปผมสักหน่อยครับวันนี้กิจกรรมวันนี้ครับเป็นจะ
ครับ
สรุปการไล่เป็นวันนี้เป็นได้พ้องครับผม
ครับ ครับครับก็ วันนี้ก็เป็นการ Live Action นะครับพื้นที่ตัวอย่างความสำเร็จนะครับซึ่งกระทรวงมหาดไทยได้เลือกอำเภอแม่ใจนะครับเป็นเป็นพื้นที่นำเสนอกิจกรรมนะครับที่อำเภอขับเคลื่อน นะครับตามโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแบบบูรณาการอย่างยั่งยืนนะครับโครงการรวมพลัง แผ่นดินแม่แม่ใจรักดินนะครับที่พวกเราได้ทำร่วมกันทำกิจกรรมเยอะแยะมากมาย หนึ่งในนั้นก็คือการสร้างความมั่นคงทางอาหารนะครับซึ่ง พื้นที่ของหมู่บ้านควายนี่นะครับก็เป็นพื้นที่เป้าหมายพื้นที่หนึ่งนะครับที่อำเภอมุ่งหวังที่จะ สร้าง คลังอาหารนะครับให้เกิดขึ้นนะครับในหมู่บ้านควายนะครับประกอบกับในส่วนของของหมู่บ้านควายตอนนี้ก็เป็นเป็นศูนย์เรียนรู้นะครับเป็นเป็น เขาเรียกว่า ศูนย์อนุรักษ์ ควายไทยนะครับหนองเล็งทรายซึ่งเป็นหนึ่งในในจังหวัดพะเยา นะครับก็ว่าได้นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีวิถีชีวิตมีความเป็นอยู่อะไรต่างๆนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ย ศูนย์ของเราก็มีการ พัฒนาขึ้นมาเป็นลำดับนะครับมีมีกรรมการมีธรรมนูญมีระเบียบอ ของศูนย์นะครับแล้วก็มีกิจกรรม มากมายอย่างที่ได้เห็นนี้นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งเนาะนะครับแล้วก็จะ ร่วมกันขับเคลื่อนไปเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะ การต่อไปก็คืออาจจะนำปุ๋ยมาทำเป็น เป็นปุ๋ยเป็นธนาคารปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยหมักที่เราทำที่เห็นเมื่อกี้นี่ก็เป็นปุ๋ยหมักไม่กับกองต่อไปก็จะเป็นการทำน้ำหมัก น้ำหมักจุลินทรีย์นะครับรสต่างๆอะไรเงี้ยครับเอามาใช้เพื่อปรับปรุงบำรุงดินนะครับให้ดีขึ้นนะครับเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ปรับปรุงใหม่แล้วก็แล้วก็เราต้องอาศัย วัตถุดิบที่เรามีนะครับโดยเฉพาะมูลสัตว์หรือว่าขี้วัวขี้ควายนี่แหละนะครับเอามาปรับปรุงนะครับดินให้ดีขึ้นแล้วต่อไปในวันข้างหน้านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น แลนด์มาร์คนะครับหรือว่าจุดสำคัญ ของอำเภอแม่ใจอีกจุดหนึ่งนะครับที่จะ เป็นเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้นะครับเป็นศูนย์เรียนรู้นะครับให้คน ที่มีความสนใจมามาเรียนรู้นะครับมาศึกษาต่อไปครับผม
ครับขอบคุณท่านผอครับผมขอบคุณครับ
ครับ ครับผมครับครับสวัสดีครับ
ครับนี่ก็คือ Live Action นะพื้นที่ตัวอย่างความสำเร็จนะฮะศูนย์เรียนรู้และอนุรักษ์ควายไทยหนองเล็งทรายนะฮะ วันนี้ G-Folk Sport on Tour ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ